สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวน้อยบุญจันทร์นะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ มาชมความเป็นอยู่นะคะของสาวน้อยหลังจากที่ฝนตกมาสองสามวันติดต่อกันนะคะ นี่นะคะที่นอนเขานะคะ เป็นแอ่งน้ำเลยนะคะ ดูนะคะสภาพนาง คุกขี้โคลน เล่นแบบสบายใจเลยนะคะ หลังจากที่ เมืองพัทยาของเรานะคะ ฝนตกติดต่อกัน สองสามวันมานะคะ ก็ได้ยินข่าวในเมืองนะคะ ในตัวเมืองพัทยานะคะ น้ำท่วมหลายที่เลยนะคะ ดูสภาพนางค่ะ จะล้างน้ำออกไหมสาวน้อยเอ้ย สาวน้อย <laughs> ช่วงนี้แม่ควานก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านดูเลยนะคะ อย่าเพิ่งห่างหายนะคะ อย่าเพิ่งออกจาก อ่า YouTube ของช่องพังสาวน้อยบุญจันทร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราที่ยังอยู่พัทยานะคะ ช่วงโควิดรอบที่สี่มานี้นะคะ ช้างก็กลับบ้านกันเยอะเลยนะคะ กลับบ้านกันหลายเชือกเลยนะคะ ส่วนเราก็คงอยู่ที่นี่ต่อไปนะคะ รอ รอให้ประเทศเปิดนะคะ ให้นักท่องเที่ยวเข้านะคะ เราก็อยากทำงานแล้วนะคะ อยากทำงานแล้วนะคะ ไม่อยากมารบกวนนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ อืม แต่ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้พ่อควานเขาเอาไปเอาต้นสับปะรดนะคะ สาวน้อย สาวน้อยสวัสดีสวยยัง สวัสดีสวยยังนางอ่ะหืม นางสวัสดีสวยยัง เร็ว โอ้ยงอนงอนงอน <laughs> เห็นตาสาวน้อยไหมเอ่ย <laughs> เอ้ยตายแล้ว ถ้าตกอีกหนึ่งวันนะคะ อืมเขามีการขุดดินด้วยนะคะ ขุดหลุมนะคะนุ่น เดี๋ยวจะพาไปดูบุญจันทร์บ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ไปดูบุญจันทร์บ้างนะคะ นู่นนะคะ ก็อยู่ห่างกันนิดนึงนะคะ โอ้ย บุญจันทร์ยิ่งเลอะเทอะกว่าสาวน้อยอีกนะคะ ดูดิ <laughs> น้ำขังเลยนะคะ น้ำขังเลยนะคะ เพราะควานต้องย้ายที่นอนนะคะ ย้ายที่นอนให้นางนะคะ นู่นนะคะ ต้องเถิบออกไปนะคะ นี่นะคะ ที่เดิมนางนะคะ น้ำท่วมเลยค่ะ ถ้าตกอีกหนึ่งวันวันนี้นะคะ ต้องได้ซื้อปลามาปล่อยแน่ๆเลย นู่นนะคะพ่อควานเอาไปไว้ย้ายที่นะคะ ปกติเขาจะนอนตรงนี้นะคะ อืม ดูบรรยากาศเมืองพัทยาค่ะ วันนี้น่าจะมาอีกนะคะ ดูแล้ว ดูแล้วน่าจะมาอีกนะคะวันนี้ บุญจันทร์สงสัยไม่นอนนะคะ ไม่ ติดขี้โคลนเท่าสาวน้อยเลยค่ะ โอ้ตรงนั้นน้ำไม่ท่วมนะคะ นางก็เลยไม่เลอะเท่าไหร่ อืม พ่อควานเข้าไปเอาต้นสับปะรดนะคะ วันนี้ต้นสับปะรดใกล้หมดแล้วนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ สถานที่ที่เราอยู่นะคะ ช่วงนี้ช้างของเราก็เหลือน้อยลงแล้วนะคะ ช้างเราเหลือน้อยลงแล้วนะคะ โควิดรอบสี่นี้กลับบ้านกันเยอะนะคะ แต่สาวน้อยบุญจันทร์ยังอยู่พัทยานะคะ คุณแม่แม่จ๋า อยู่เป็นกำลังใจให้สาวน้อยบุญจันทร์ด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ เข้ามาชมไลฟ์สดของสาวน้อยบุญจันทร์ด้วยนะคะ ทุกวันนะคะ ไลฟ์สดขายผลไม้นะคะ เพื่อหาค่าหญ้านะคะ หาค่าหญ้าค่าน้ำมันไปเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าให้น้องช้างนะคะ ให้กับสาวน้อยบุญจันทร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปหน้าให้ดูอีกนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ